นิดนึงครับ โอเค ขอโทษนะคะ
ระวังก่อนนะคะที่วันนั้นทำให้เจนเป็นกระแสเลย
<laughs>
ที่เราเจอกันน่ะ แล้วก็กลายเป็นว่า
เป็นเจ้าแม่ตัวเอาไปแล้วเนี่ยของอ่ะ
ไม่แบบกลายเป็นว่าแบบไม่สนไม่สนใจว่าเจนจะพูดอะไร
หลายคนถาม อืม
แต่สนใจว่าเจนแต่งหน้าด้วยอะไรใช้ลิปอะไร
อืม
ใช้อะไรแต่งหน้า
อา ซึ่งเราก็พยายามจะบอกเขาเหมือนกัน
พยายามจะบอกเขา
ถูกไหมคะ?
คือเจนพยายามจะบอกแต่แบบ เอ๊ะจะบอกยังไงดีนะ แล้วจะบอกไปแล้วคุณต้องการรู้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่วันเนี้ยขายหมดไปแล้ว
ๆๆ
อ่าที่จริงคุณใช้ใช้ลิปเบอร์อะไรจริงๆวันนั้นน่ะ
อืม
วันนั้นใช่ไหมหกหนึ่งศูนย์
อา
แล้วก็น้องช่างแต่งหน้าคือแบบเจนน่ะอยากจะบอกแต่แบบเจนก็เลยบอกให้น้องที่แต่งหน้าให้อะค่ะ ให้ไปเขียนให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ก็เขียนให้ก็กลายเป็นว่าลิปนั้นก็คือขายหมดโซเอาไปแล้ว
คือจากวันนั้นทำให้เราได้งานวันนี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้ล่ะ อา วัน วัน วันนี้ทาสีอะไรมาคะ?
นี่วันนี้วันนี้มาในลุคของ
วันนี้สีอะไรก่อนสีอะไรก่อน
วันนี้หนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
อา
ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ดียังไงคะพี่เจนขา
เจนจะบอกว่าเป็นลิป matte ที่ติดทนนานแต่ดีจริง ๆ นะ อันนี้คืออันนี้คือแบบจากเป็นที่ผู้ที่ใช้จริง ๆ พอพอหลังจากวันนั้นก็คือ L'Oreal เขาส่งให้ทุกสีเลย
<laughs>
คุณเจนนี่สวอชได้เต็มที่เลยค่ะ
อา
อยากจะเอาสีอะไรก็เลยสวอชทุกสี
ๆ
แต่วันนี้ใช้หนึ่งหนึ่งห้าเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
มันจะได้ตัดกับสีชุดด้วยแล้วก็เป็นสีที่เจนไม่เคยได้ใช้
อา
แล้วพอได้ลองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นลิป matte ที่ติดทนนาน แล้วทำให้ติดทนนานจริงๆ สิบหก ชั่วโมงอะระหว่างวันคือสมมติเจนไปออกงานไปออกอีเวนต์ไปอีกงานหนึ่งลิปก็คือยังอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็มั่นใจได้ว่าสวยทั้งวันแน่นอน
ตอบโจทย์ผู้หญิงด้วยถูกไหมคะว่า ผู้หญิงจะเป็นคนแบบห่วงเรื่องลิปสติกมาก ๆ เลยเหมือนกัน กลัวมันจะหลุดง่าย
อุ๊ยอันนี้ไม่หลุดเลย ขนาดกินน้ำกินข้าวกินอะไรไม่หลุดเลยค่ะ
หลุดเออ เอามาเพื่อ
แต่ถ้าจูบก็อาจจะมีนิดนึง
อา
มั่นใจได้ว่าตัวนี้หมดอีกวันนี้โทรเอาอีก
มั่นใจ
ตัวเอาแน่นอน
ต้องโซเอาค่ะ
อา เอามา blend กับอะไรไหมคะพี่เจนขา
เจนเอามา blend กับหกหกหนึ่งศูนย์
อา
หกหนึ่งศูนย์ตัวที่เจนชอบอะค่ะ คือเป็นคนที่ชอบสีนูดพี่ๆก็น่าจะเห็นเจนทาตั้งแต่เด็ก ชอบสีนูดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอหกหนึ่งศูนย์แล้วก็อุ๊ยเป็นสีนูดที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอมา
อืม อืม
blend กับนี้แล้วแบบอุ๊ยสวย
แต่จริง ๆ แล้วเขาสวยทุกสีถูกไหมคะพี่
สวยทุกสี จริง ๆ เอามา blend เอามา blend กับอะไร เอามาผสมกันนะคะ เราจะได้สีที่แบบ ไม่เหมือนกับสีในลิปสติกในแท่งอะพอแบบ blend เราก็จะได้อีกบุคลิกหนึ่งได้อีก character หนึ่ง
อืม เจนค่ะ
พูดถึง การมาร่วมงานกับ L'Oreal Paris อีกครั้ง
ดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆก็ก่อนหน้านี้จริงๆเจนก็เคยทำงานกับ Maybelline
ค่ะ
มาประมาณ สิบ ปี
ปี
ก็เป็น Maybelline มาตลอดนะคะ วันนี้ก็เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็รู้สึกเออดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ L'Oreal ในวันนี้
ยังคงเหมาะกับเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเกี่ยวกับเครื่องสำอางตลอดเวลาเหมือนกันค่ะพี่เจนค่ะ
ชอบค่ะ รักสวยรักงาม เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ เจนก็รู้สึกว่าเราต้องอยู่กับความสวยความงามตลอด
เจนฝากแล้วกันค่ะฝากกับ L'Oreal ออก
ฝากกับคอลเลคชันนี้พี่เจน
ค่ะก็จริงๆอะฝากไว้กับทุกคอลเลกชันเลยได้ไหม
สาว
เพราะจริงๆใจเจนอะก็เป็นคนใช้ด้วย
ๆค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย L'Oreal มันอยู่คู่กับเรามานานมากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกสีคือดีเป็นของที่มีคุณภาพจริง แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนจับต้องได้ แล้วมันมันสวยจริงๆ มีคุณภาพจริงๆอะค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับ หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
อ่าอ่ะ
มาเรื่องน่ายินดีดีกว่า
ค่ะ
เพื่อนเราข่าวดีของเพื่อนเรา
ใช่ไหมคะ ดีใจขนลุกไปแล้ว
อ่าเป็นไงบ้างคะ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
ต่อนิดนึง
อ๋อ
ไม่เราเราต้องรู้มาก่อนแล้วแน่
เออ
แต่เรารู้จักผู้ชายนะ
อ่า
อ๋อ
เขาแอบมาปรึกษาอะไรไหมคะพี่เจน
ไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะ คือจริงๆเพื่อนทุกคนเชียร์
อ่าอ่า
แล้วก็อยากจะให้
เกิดขึ้น
มีวันนี้จริงๆอะค่ะ แล้ววันนี้พอแบบเขามีวันนี้เราก็เหมือนน้องคนสุดท้องในในกลุ่มค่ะ แล้วก็ดีใจ
เขามีมากระซิบบอกก่อนไหมครับว่าแบบจะจัดแผนการเกิดขึ้นนะที่นี่ที่นี่
ในร่วมแผนการ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อ๋อ
คุณไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
นั่นนั่นคือ react สดๆจาก
สดสด
จากคุณวุ้นเลย
สดมาก เจนว่าวุ้นไม่ได้คาดคิดด้วยเหอะ
อ่
ว่า
มีบอก
า
ว่าจะว่าจะเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส
ใบ้เพื่อนไหมว่า มีบอกใบ้เพื่อนไหมต้องสวยนะทริปนี้อะไรอย่างนี้
เออมีมีมีเตรียมเพื่อนเราไหมมีเตรียมเพื่อนเราไหม
ว่า
ว่าต้องสวยนะ
ไปสวยไว้สวยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แมตช์นี้ต้องสวยนะยิ่งรักเธอ
แต่วุ้นสวยตลอดเวลานะ
เออ
ไม่เขาเขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่
อ่าใช่ใช่
อ่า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 
สวยตลอดเวลา
เรามีร่วมลุ้นเออเรามีร่วมแผนการอะไรกับกับในครั้งนี้ไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
เขาเขาโทรมาบอกเราว่า
ตอนแรกนานาต้องบินไป
อ่าฮะ
อ๋อ
แต่ว่านานาไม่สามารถบินไปแบบสองวันแล้วแบบแป๊บเดียวคือหาตั๋วไม่ทัน
อ่า
อ๋อ
ด้วย
หลังหลังจากเห็น
พอพอ
moment moment นั้นแล้วได้มีโอกาสโทรคุยกับเขาไหมฮะโทรหาเขา
คุยกันแล้ว ทุกคน congrats กันแบบในกลุ่มแล้วเรียบร้อย
อ่า เราเองพอได้เห็นแบบว่า moment นั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่
เตรียมปาร์ตี้กันเลย
ใจอ่ะ เรารู้สึกเหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ คือเพื่อนรักอะค่ะ พอแบบพอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบเรา happy ไปด้วยอะ
เตรียมปาร์ตี้สละโสดยังครับพี่เจ
ไม่ได้คิดเลยเนี่ยเนี่ยเออนี่พี่พูดนี่เราต้องเตรียมเลย
เออ
อ่าต้องต้องมาอีกรอบเลยแหละปาร์ตี้สละโสด
อะอายุเยอะแล้วไง สละโสดใช่ไหม
อ่าเราต้องไปอีกรอบนะ
เรา เราข้ามจุดนั้นไปแล้ว เราคิดถึงวันที่เพื่อนมีความสุขมากกว่า อยากให้เขาแบบมีเบบี
จริง ๆเรา
อ๋อ
เรา เราคุยกันไหมครับว่าแบบ เอ่อ การแต่งงานของ ของ ของวุ้นมันต้องเป็นยังไงบ้าง หรือว่าต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ไม่เลยอะคุยข้ามช็อตเลยอยากให้วุ้นมีลูก
ให้มีลูกเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราทุกคนมีลูกแล้วแล้ว
อ่า
อืม
ก็รู้สึกว่าการมีลูกมันมีความสุข
อา
จริงๆ แล้วก็อยากให้วุ้นแบบเลี้ยงเบบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พูดกรอกหูเพื่อน
เพราะว่า
แต่ดูที่ผ่าน
ไปหรือยัง
กรอกหูตลอดเนี่ยมีสิเพราะว่าเขาเล่นแต่กับหลานๆลูกๆเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ย
กรอกหูตลอด เออ
แต่ยังไม่เคยมีเป็นของตัวเอง
อา
แต่ตัว
ซึ่งวันเนี้ยเชียร์มาก
อา
แล้วตัววุ้นเขาดูอยากมีไหมเขาดูเฉยๆกับเรื่องนี้มาก
เขาอยากมีเหอะพี่ต้องเห็นเวลาเขาเล่นกับเบบี
เหรอ?
โนล่าโนล่าแบบเสียงหวานกว่าแม่อีกอะ
ๆแต่ทำเป็นไม่อยาก
แต่ไม่เขาไม่ได้ทำเป็นไม่อยากเพียงแต่เหมือนคนที่ไม่มีประสบการณ์อ่ะ ก็ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อา แสดงว่าถ้าเกิดแต่งปุ๊บ มี มีเกณฑ์ไฟเขียวเลย เริ่มเลย
อยากให้วุ้นไฟเขียวนะ เพราะเราก็คงจะเชียร์อีกอะค่ะ
ซึ่งพวกเราก็จะเป็นเทรนเนอร์
อ๋อ
อ๋
อ
แน่นอน
อ
วุ้นสู้
า
นิกสู้ วุ้นสู้
พอเพื่อนเชียร์หนักๆแบบนี้เป็นการกดดันไปในตัวเลยครับ
น่าจะวุ้นโดนกดดันนะ
เออ
แต่ก็ได้ แต่ว่ายังไม่ตอนนี้ก็ยังรอรอแบบว่าวันเวลานู่นนี่นั่นถูกปะ
แอบเปรยเลิกไปมาหรือยังคะ
อะไรนะคะ
รอเลิก
เขาเปรยเลิกเลิกแบบจะแต่งเมื่อไหร่
เรื่องที่จะแต่งแล้วแล้วมี
อันนี้ไม่ได้ถามเลยอ่ะ
เออ
อา
เดี๋ยวอันนี้ต้องถาม
ต้องรออัปเดตใช่ไหมคะ
อา
รอคุณอัปเดต
ใช่
อยากถามเรื่องหุ่นบ้างแล้วกันค่ะพี่เจนขา สวยขึ้น สวยขึ้น แล้วก็แบบว่าเล็กลง เล็กลง เล็กลงเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ พี่เจนขา
ก็จริงๆเป็นคนที่รักการดูแลตัวเอง เวลาเจอพี่ๆทุกครั้งก็จะบอกเหมือนกันเจนเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ แล้วก็รู้ว่าแข็งแรงดีค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกหลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ้ยดูเจนผอมไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผอมเหรอ พี่เห็นเจนตั้งแต่เด็กผอมปะ
พี่พี่พี่เจอเจนนานพี่เจนเจน
ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ตลอด
ไม่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยไม่แต่ในรูปอะ
ใน
ในรูปอะผอมแต่ว่าอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไหม
แต่เหมือนเหมือนยิ่งคนยิ่งพูดเราก็ลงรูปทีๆเหมือนสู้กลับเลยนะ
สู้
เออ
ไม่ก็มันลงงานด้วยลงอะไรด้วยอะไรเงี้ย ไม่สู้กับใครค่ะ ไม่มีแรง ไม่มีแรงเลย
เหนื่อยเหนื่อยที่จะสู้กับชาวเน็ตแต่ว่าที่เราบอกว่าเราไม่รู้จักอะไรนะหมูกระทะ
นะคะ รู้จักยัง
รู้จักหรือยัง
ไม่จริงๆนะพี่กินทุกอย่างแหละ เพียงแต่กินอย่างระระมัดระวัง
อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเรากินอะไร
อา
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อาหารนกยังอยู่ไหมคะ?
แต่ก่อน
ยังอยู่
อยู่
ยังอยู่บ้างเป็นบางเวลา
อ๋อ
ก่อนก่อนหน้านี้จะเห็นเราโพสต์หรือเพื่อนโพสต์ว่าเราทานอาหารสุขภาพตลอดแต่ล่าสุดเห็นเรากินเค้ก
ไม่กลายเป็นว่าทุกคนแบบ Amazing อะเจนกินเค้กกินข้าว
โฟกัส
เออ
คือแบบ เจนกินเค้กทุกวัน เจนพูดเลย
อา
เป็นคนชอบกินเค้กมาก ให้กินเค้กแทนข้าวยังได้เลยอะ
ถามว่ากินเยอะไหมดีกว่าพี่เจน
กินทั้งกล่อง กล่องเท่านี้นะ
อ๋อ
กินทั้งกล่องวันละหนึ่งกล่อง
มันเป็นเค้กสุขภาพใช่ไหม
แต่ต้องเป็นเค้กที่เป็นเค้กสุขภาพเลย
ที่ถึงจะสุขภาพยังไงก็มีแคลอรี่
อ่า แล้วเราออกยังไง
แต่กิน
แล้วเอาเรา burn ออก
ซึ่งเราก็เอาออก
ออกกำลังกายทุกวันนะ
ยังไงอ่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้ว step ชีวิตตอนนี้ออกกำลังกายวันกี่ชั่วโมงอะเจน
วิ่ง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็คาร์ดิ เอ่อ weight training อีก หนึ่ง ชั่วโมง
เป็นความแบบว่ากินปุ๊บต้องออกปั๊บไหมคะพี่เจน
ไม่
อ้วกค่ะ
ออก
อ้วกค่ะอ้วกเลยเหรอ
อ้วกค่ะอ้วกเลยค่ะ
ออกก่อนแล้วค่อยทาน
อ่า
อ่าอยากอาย้ำอีกครั้งนะไม่ได้คลั่งผอมไม่ได้โลส่วนโลเคติดเพดานอะไรนะ
นี่ต้องถามพี่ ๆ นักข่าวอะ เจนไม่ผอมนะ เนาะ
เจนก็
ไม่แต่แต่ในรูปแบบผอมจริงแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ผอม
ฟีดฟีดไป ในรูป
ไม่ เจนเป็นคนมีอกไก่ เนี่ยตรงเนี้ย สมมุติเจนถือมือถือพี่เซลฟีอะ มันก็เนี่ย ๆ พี่ดูดิ
อ่า
ลายลายตรงไหปลาร้ามันจะขึ้น
เนี่ยเห็นเปล่า คือเป็นคนกระดูก มีกระดูก แล้วแค่เหมือน lean ลงไปนิดหนึ่ง มัน เราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราถือมือถือมันก็จะเห็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด ไม่มีใครถ่ายรูปให้ไงก็ต้องเซลฟี พอเซลฟีมันก็จะอย่างเงี้ย
มันหนักขึ้นทุกวันไหมครับสำหรับคอมเมนต์นะครับพี่เจนที่ เข้ามา
เจนเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะ แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเรา แล้วก็ถ้าเราสนใจแล้วกลายเป็นว่าเราจิตตกอะ เจนว่าเราใช้ชีวิตของเราให้ดี แล้วเรารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีกว่า
มีมีนอยมีนอยตามกระแสไหมคะหรือว่าเราจะผอมจริงๆหรือเปล่าเกินไปอะไร
เอออาจจะลองเช็คน้ำหนักตัวเองดูอะไรเงี้ย
วันนี้เจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไร
เจนยังแข็งแรงอุ้มโนล่าไหวอยู่
โอ้โฮ ยิ่งกว่าไหว
เฮ้ย
เจนต้องอุ้มคุณลูกสาวทุกวัน แล้วลูกสาวก็จะแบบ หม่ามี้อุ้มหนูหน่อยค่ะ แล้วพออุ้มมา วันนี้หนูหนักขึ้นนะลูก
แล้วแล้วเพื่อน
ซึ่งโนราก็การอุ้มโนราก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วเพื่อนเพื่อนรอบตัวล่ะเขาเขาว่าเราผอมไปไหมหรือว่ายังไงมี feedback ยังไงบ้างไหม
เขาก็บอกแหละผอม แต่เขาไม่พูดแล้ว
อืมแต่เรายืนยันว่าสารอาหารของเราครบถ้วนใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครบมาก
<laughs>
ถ้าใครมาเห็นตัวจริงก็จะบอกไม่เห็นผอมเลย
อืม
พี่พี่เจนลงไปกี่โลอะพี่เจน
ไม่ได้กินแต่อาหารลดนะเค้กก็กิน
นี่เจนก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
เออ
แบบคือไม่ได้แบบผอมลงไปแบบเป็นหูเป็นตาแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
สุขสุขภาพโอเคไม่เจ็บไม่ป่วย
พาไปตรวจร่างกายได้ตรวจร่างกายได้
แข็งแรงเนาะ แต่อย่างหลายคนก็มองว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งที่พี่เจนนี่ไปตอบอะไรอย่างเงี้ยพอคนเข้ามาทักเนี่ยเขาคิดว่าเออแม่แบบฟาดกลับหรือเปล่า
อันไหนอะ
เป็น
อันที่เป็นแบบไปคอมเมนต์อีโมจิ
อีโมจิ อย่างเงี้ยค่ะ
ยิ้ม ยิ้มหรือขอบคุณหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
เป็นเพื่อนหรือเปล่า?
น่าจะเป็นเพื่อนด้วยกัน
น่าจะเป็นชาวเน็ต
น่าจะเป็นเพื่อน เพราะว่าถ้าเป็นปกติเจนไม่เคยตอบ
ตอบแบบขำๆไปอะเนาะพี่เนาะ น่ารักน่ารัก
เจนไม่ค่อยตอบโต้ใครเลย
อืม
เจนอยู่เฉย ๆ
ไม่แต่ล่าสุดมีภาพคลิปน้องโนล่ากับคุณยายแล้วก็คุณพ่อไปงานเดี๋ยวนี้ก็คือคุณยายไปเฝ้า
ค่ะ
คุณยายอยู่เฝ้าหลานแทนแล้วเฝ้าลูก
รอ
ก็คุณยายติดหลาน
แทนแล้ว ไม่เฝ้าลูกแล้วตอนนี้คุณแม่คุณแม่คุณแม่จะมาดูเจนนี่แต่นี่ไม่ดู
เออปกติคุณยายจะเฝ้า
เฝ้าหลาน
แล้วไม่ดูเจนแล้ว
หนูมีอิเวนต์วันหนึ่ง ทำงานวันหนึ่งกี่งานน่ะ
เออ
แทบจะไม่มีเวลาหายใจแล้วเนี่ย
เออ
คือก็ส่งตัวแทนคือคุณแม่ไป
คุณแม่ไป
ใช่ค่ะ
เขาติดหลานหนักมากไหมครับ
หนักมาก
อืม
นี่เราพูด ๆ กันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะฟังเราไหม เอาอีกแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเขาไม่อยากฟังแล้วเปล่า ฮะ
เออ
อ่าแต่แต่คนก็บอกเป็น moment น่ารักคุณยายไปดูแลหลาน
ใช่ค่ะ ก็ปกติเนาะคุณยายติดหลาน
ห้ามได้ไหมคะห้ามไม่ให้ไปดูแลได้ไหมคะ
อุ๊ย ไม่ได้เลย คุณยายช่วยดูแลหน่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณยายช่วยหน่อยค่ะตอนนี้
อ๋อต้องต้องให้ช่วยใช่ไหมจำเป็น
สรุป สรุปใครติดใครโนล่าติดยายหรือยายติดโนล่า
ทั้งคู่ติดหมด
แต่แต่ว่าคุณยายก็ต้องตามไปอีเวนต์ด้วยเหรอ
บางอิเวนต์ ถ้าคุณยายว่าง คุณยายก็อิเวนต์เยอะเหมือนกันไง
โอ้โห
ต้องโชว์ตัวกับเพื่อน
อ่า
รับเจ้าตัว
โอเคโอเคค่ะ
คะ
พี่เจขึ้นข้างบนดีกว่าว่า
เอาถ่าย
ได้ค่ะ
ยากมาก
อาเจนขาหนึ่งสองสามสวยมาก
แล้วก็ต้องนี้นะคะพี่เจน
คุณค่ะพี่เจ
พี่เจนก็นี้ค่ะพี่เจนหนึ่งสองสาม
อาเจนทางนี้ทีลูก ทัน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  เรียกกลับมา อาเจนฝั่งนี้อีกทีค่ะ โอเคได้แล้วค่ะเจน
แม่ขอ
ได้ได้
เจนก็นี้นะพี่เจนพี่เจนค่ะตรงนี้หนึ่งสองสามค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 แม่
สวยมากอืมติดกล้องแตกแล้วค่ะ